สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว pimonwan Chaiwut อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่สิบเจ็ด จะมานำเสนอวิธีการทำข้าวกั้นจิ้นค่ะ
วัตถุดิบในการทำของเรานะคะ หนึ่ง น้ำเลือด สอง ตะไคร้ สาม ข้าว สี่ เนื้อหมูบด ห้า ผงปรุงรส หก ผงชูรส เจ็ด น้ำตาล แปด ซีอิ๊วขาว เก้า น้ำมันหอยค่ะ ขั้นตอนการทำ นำเลือดมาคั้นกับใบตะไคร้เพื่อดับคาวค่ะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อคั้นเลือดเสร็จแล้วจะนำข้าวมาคลุกกับเลือดต่อค่ะ หลังจากนั้นใส่เนื้อหมูบดลงไปค่ะ และปรุงด้วยผงปรุงรส ผงชูรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ เสร็จแล้วให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นให้นำมาตักใส่ใบตองค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการห่อข้าวกั้นจิ้นกันนะคะ เมื่อน้ำในหม้อนึ่งเดือดแล้วเราจะนำข้าวกั้นจิ้นใส่ลงไปค่ะ รอข้าวกั้นจิ้นสุกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ นี่คือหน้าตาข้าวกั้นจิ้นเราที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราจะตกแต่งด้วยแตงกวา แล้วก็ผักชี ราดด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็พริกทอดค่ะ